สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นโดยทั่วไป สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และตอนบนของภาคตะวันออก มีอากาศหนาว และอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้น จังหวัดอุบลราชธานี มีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียส สถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า เอ็ม เจ็ด ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้วัดได้ระดับ หนึ่งร้อยหกจุดห้าเก้า เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าตลิ่งฝั่งขวา อำเภอวารินชำราบอยู่ที่ ห้าจุดสี่หนึ่ง เมตร อัตราการไหล ห้าจุดแปดแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ สถานการณ์น้ำมีแนวโน้มทรงตัว จึงขอแจ้งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ทราบ และช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบต่อไปค่ะ และสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ไอ ดี เจ็ด ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ค่ะ หน้าแล้งปีนี้เขื่อนมีน้ำน้อย เมื่อต้องใช้สอยให้ค่อยๆคิด ขอวอนทุกฝ่ายประหยัดสักนิดให้พ้นวิกฤตแล้งไปด้วยกัน สาวิตรีสมสุขรายงาน